อ่ะต่อ part สองนะฮะ โอเค มีเผอิญว่าที่ฮาร์ดดิสก์เราไม่ค่อยจะมีเยอะนะฮะ อัดแบบใช้บ้านก็อัดกันก็ไม่ได้ฮะ โอเค เอาตรงนี้พอ เอา กระตุก เอาชิปแล้ว กระตุก ไม่มีพวกมันเลยสักตัวอ่ะ โอเค เจอแล้ว ปุ้ม อ้าว ไปแตกอยู่ในนั้น อ้าว บึ้ม อู้ กลางวง หนึ่งคิว สองคิว โอ้ ปืนเนี่ย ปืนคก สนุกยิงมาก ปรับองศาเล็กน้อยก็ถล่มมาแล้ว แทบจะราบแล้วนะ ได้กินทุกนัดฮะ ได้กินทุกนัด สำหรับพวกที่เป็นพวกหลังเขานะฮะ นิยมยิงไกลๆฮะ ไม่ต้องพึ่ง sniper แล้วฮะ ปืนคกซัดลูกเดียวนะฮะ โอเค อาจจะช้าเล็กน้อยฮะ ออกไปนะเฮ้ย ออกไปนะเฮ้ย มาอยู่ใกล้ๆโดนค่อยยิงได้นะเฮ้ย โอ้โห นาปาล์มเทพมาก ปิดฉากดอกสุดท้ายเก็บ ไปเติมกระสุนนะ โอเค เมื่อกี้ปรากฏเห็นรถถังอะไรแวบๆหรือเปล่า อ๋อ เรือนะฮะ ความพื้นบ้านของ เอ่อ นี่ฮะ พื้นบ้านมาก ถึงมากที่สุดนะฮะ โอเค เอาบักเล็กน้อย เอาละฮะ ช้าเล็กน้อย โอเค เต็ม เอาเลือดเล็กน้อยก่อนนะฮะ เราไปบุกตัวเปล่าไม่ได้ฮะ เลยเฉพาะตอนที่เลือดเราไม่ค่อยมีฮะ เอาเถอะ อ๋อ ชนะ โอเคฮะ จบไปแล้วนะ กับเกม Battlefield